โอเคครับ สวัสดีด้วย วันนี้อยู่ในช่อง Punkrock Kookkook Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่าน นะครับ ไปทัวร์ดูซอย เรียกว่าซอยวัดพระเงินนะครับ แถวแถวบ้านเรานี่แหละ นะครับ ในซอยนั้นเขาบอกว่ามีร้านแคคตัสเยอะมาก วันนี้เราจะพาทัวร์ ไปในซอยนั้นนะ ซึ่งอยู่ในแถวบ้านเราเนี่ยไม่ไกลไม่ไกลโควิดเราไปไหนไกลไม่ได้ นะครับ แล้วก็จะพาไป สำรวจว่ามีต้นแคคตัสใช่ไหม แล้วเกิดมีคาเฟ่เราจะไปรีวิวด้วย นะครับ วันนี้นะเรา เอ่อจะไปรับ หัวหน้าที่ทำงานด้วยนะครับ เป็นรุ่นพี่ที่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเจอกันไปโอเคครับ ถึงตลาดพระเงินแล้วครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูต้นไม้เล่น ไม่รู้วันนี้เราจะได้ต้นไม้ต้นอะไรหรือเปล่า แคคตัสเต็มเลย เจอแล้วนะครับแคคตัสเยอะเลยตามมา ราคาไม่แพง
อืมน่ารักจังเลยอ่ะ
ฮาโวเทียฮาโวเทียเพิ่งเคยเห็น นี่แบบว่าเยอะมากเป็นดงเลย นะครับแค่ตลาดอันแรกซอยพระเงินโหดู ต้นใหญ่ๆที่นี่ราคาไม่แพงด้วยขอบอกของดีจริงฮะซอยพระเงินนะ ครับ นี่นี่ต้นนี้ผมชอบ ฟัง
อะไร นี่ไง
เขาเรียกว่าอะไร
ถังทอง
อ๋อทางทอง
ดูดิสวยจังเลยอ่ะ
นี้อันนี้ซื้อพีทมอสมาเดี๋ยวเอาไปเพาะเอ่อเมล็ดที่เราเก็บฝักไว้วันนั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูต่อว่าเราไปซื้ออะไรต่อ ที่ร้านนี้ได้ต้นหนึ่งค่ะ แหม่ม เหมือนเดิมแหละชอบมาก อันนี้เป็นแบบฟอร์มกอ ฟอร์มกอนะร้อยห้าสิบ กลีบดอกเขาจะเป็นแบบ สีขาวแล้วตรงกลางเป็นชมพูอ่ะเห็นไหม จะเอาไปผสมกับต้นที่บ้าน เผื่อจะติดฝักนะ โอเค นี่ร้านที่สองได้มาอีก ต้นหนึ่งนี่ดอกเยอะมาก
โอเคครับ ตอนนี้เราซื้อแคคตัสเสร็จแล้ว ก่อนกลับบ้านมาหาอะไรทานสักหน่อย เป็นคาเฟ่บรรยากาศดีมากเลยนะ เมื่อกี้ไป survey มาละ มีแม่น้ำ มีที่นั่งแบบร่มเย็นมาก ชื่อร้านเก้า เฟบ คาเฟ่อยู่ในซอยวัดพระเงิน อ่ะตาม บรรยากาศดีมากครับ มีแบบที่นั่งแบบเป็นนั่งกับพื้นห้อยขาหรือนั่งกับโต๊ะก็ได้ อากาศดีมาก มีสระปลาด้วย ได้อาหารแล้วนะครับโหเยี่ยมมากรสชาติ มีสลัดแล้วก็มีน้ำ มีขนมปัง มีเค้กเยอะแยะไปหมด จะลอง นี่เป็นสลัดนะ ดีนะเมื่อกี้ล้างมือมาแล้ว ในห้องน้ำ พอสต้าเพิ่มแล้วก็เค้กกาแฟ ของผมกินเป็นฝรั่งนี่ มานี่เฟรนช์ฟรายเดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะท่านผู้ชม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ยังไงฝากขอบคุณด้วย เดี๋ยวไปไหนต่อเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ